สวัสดีจ้า มื้อนี้เจอกันกับพี่น้อยอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า พี่น้อยสิพามากินตำไหลบัวกุ้งสดน้ำปลาร้านัวๆเด้อจ้า มาแซ่บมากินไปกับพี่น้อยเด้อจ้า อือหือ มื้อนี้หอมปลาร้าอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า แซ่บนำกันเด้อจ้า ใส่เม็ดกระถินพร้อมจ้า อืม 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 กุ้งสดเนื้อเด้งๆเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บนำกันเด้อจ้า อืม ใส่ไหลบัวนำจ้ะ อืม อืม กุ้งง่อยไหลบัว <laughs> พี่น้อยตั้งชื่อเองเลยจ้ะ กุ้งง่อยไหลบัวจ้า แซ่บนำพี่น้อยจ้า อืม เพิ่นอยู่ข้างล่าง หลายแรง อืม กรอบมากเลยจ้ะ อืม ไหลบัวกรอบมากเลยจ้ะ อืม เจอน้ำปลาร้านัวๆครับพี่น้อย น้ำปลาร้านัวๆของพี่น้อยแซ่บค่ะ พี่น้องจ๋า เมนูนี้อร่อยมากเลยค่ะ ไหลบัวก็กรอบกรอบ เจอกับน้ำปลาร้านัวๆเข้ากันแซ่บมากเลยจ้ะ เจอกันคลิปหน้าแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้พี่น้อยก็ขอลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ